สวัสดีครับ ตอนนี้ขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ ต้นทางนครศรีธรรมราชไปทางกรุงเทพนะครับ ออกจากสถานีบ้านโป่งมาแล้วนะครับ สำหรับขบวนนี้นะครับ ออกจากนครศรีธรรมราชนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ ออกตามเวลานะครับ เมื่อมาถึงสถานีบ้านโป่งนะครับ ในเวลา หกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ล่าช้า สี่สิบสี่ นาทีนะครับ ตอนนี้กำลังจะผ่านลอดสะพานเกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านดงยางนะครับ ทำขบวนโดย จี อี เอ นะครับ จี อี เอ สี่ห้า ห้าเก้า นะครับ นี่นะครับ จี อี เอ สี่ห้าห้าเก้า นะครับทำขบวน ด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ วันนี้ท้องฟ้าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ